สบายดีพี่น้องเราสู้ทุกคนที่เราที่ดีกันนะครับเนาะทศสองทศเก้ามื้อนี้เราอยู่ที่ที่อยู่ใจก่อนพอจอยมื้อนี้เราอยู่บ้านนุ่งยางเล้วพี่น้องบ้านนุ่งยางเมืองสูมาแข่งจำภาษาพี่น้องมื้อนี้ก็ว่าใจฝนมาส่งหอดบ้านเด้อพี่น้องโอ้ดีใจหลไรฝนมาส่งหอดบ้านเด้อพอจอยก็ไปเฮ็ดเลียกอยู่บ้านเพื่นแต่ผู้แต่แล้วเขาไม่ไห่ผู้ในเะดับสิบสองเออจนว่านี่ฝนมาส่งหน่ะละพี่น้องห้องนี้นับชานแล้วมื้อนี้พี่น้องเขาสีผ้ามา โลเนาะม,มาาซมมูบา้านพี่น้องอาจจะบ้านนี้ทั้งหบนมีจากหลังก่อนอยู่บ,าาบา้านนี่บ่เอออยู่บ้านนี้ทั้บทงบนมีสามหลอยหลังคาบุณยเลยสามหลอยหลังคาเออหัวไล่เติบอยู่เพระาะว่าบ้านนี้ก็อันนี้ก็นนกเฮือนเฮือนคนอยู่บ่นี่บ่แบบขาเจา้ามีอะไรเฮือนหลายหลังเลยเฮือนข้าเจา้าเป็นเฮือนห่าอืมเป็นเฮือนห่างแถวนี้มีชวนไล่ตะกี้ตะกี้เขาอยู่อยู่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาชิ่งใหญ่ไปอยู่แค้มท่าบุณย เออแต่ช่วงเห็นบอกจะมาแต่ตีคนแต่ปีชงไม่ได้ชงบ่แน่น่ะแต่กี่มันก็คนเต็มในบ่อแถวนี่มันนี้เขาเจ้าะใหญ่ออกไปอยู่น้ำแคมทางัดิมันก็เรือเบิร์ตไปแต่น้อยแต่น้อยเลยคือว่าคนอันนี้ก็คนใหญ่ออกไปแล้วเออเขาเจ้าะใหญ่ออกไปเฮ็ดเงินอยู่แคมทางมันสะดวกสบายดิขึ้นสีได้ทั้งนี้มันก็ยังบ่อท่านเนี่ยเจนทางก็ยังบ่ออุดมสมบูรณ์คือว่ามันเป็นบ้านเขตนอกทางเดี๋ยวสิทุกอย่างทับบับ อาจจะถือใจหลายๆคนในเอฟซีบางทานอาจจะมากเนาะบ้านแบบนี้ถือว่าเป็นวิธีส่วนบุตรขาเบิ้งเนาะขาเลื่อนเบิ้งตามข้าวเพงตามสายตาหรือว่าตามกล้องขาเห็นแต่แบบเป็นต้นไม้เป็นมะพร้ามเป็นไม้กินมาถือว่าเป็นบ้านที่หกๆกหกต่วบว์แมนโกๆแบบโฮกเหือนะเื่อมาหกด้วยเต็มไปด้วยแบบมไมักินมาเครื่องปูของฟังลายดีเลยลายสุดเลยมไมัยกินมาจะเป็นพวก มักค oh <me. S 1> ้ามมัก no. ม nice, right? so ักผ้าเอามักม่วงหน่อยนะประมาณนี้เบิ่งในแผนทีก็ชิ่มเต็มมาเลยเนาะซลาบอยานซ้ำกับกราน ا ้าเนาะโอ้ลายนี้เดี๋ยวจะชิพ่าพี่น้องย่างเบิ่งกันมาบ่แมนมาเผาโขดต้นใหม่คือชิ่ดเอะกับเพนแต่ต้นใหม่นี่เห็นเหมือนทางหาเบิ่งเบื่อเหมือนจนปุบตนใหม่จนปุชุ่มเบื่อพุ่นเพื่อนแต่ละหลังก็ใจเบิ่งทางพี่คือกันนี่ที่เงือนห้าจนบ่เห็น เดินไปเพื่อนเพื่อนแถวยู่ได้ยังพลังไรเล่มันมันจ้องมันจอดนะเดินไปเพื่อนเที่ยวมาเมื่อกี้นี่เนไปเพื่อนแถวมาเมื่อกี้อ่จะแนบมาเพื่นมันมันใหม่ลายไหมหันหันขาอยู่่เฉอยู่ทั้งย่างไก่เต๋อบีได้เลยล่ะแต่นี่ไปเออพอแท่นี้จะในในบ้านนี่มันจะบ่มีเลยไม่ได้ออกไปทางนอกก่อนไม่ได้มี แม่ส่วนหมักน้ำมุดหมากน้ำนกตาดฝั่งไทยเอนนอ,นอยเนี่ยมีก็ส่วนหลายแมน่นแบบป้าชาวบ้านแต่๋ยปะ,ปะ,ปะ,ปะาป้เพื่อนป้าซ่านเนาะใช่ไหเนาะเดชให้เดส่วนข้าเจ้าเขาให้ออกหน้าเดชสองแต่ว่าตอนอยู่เขาตอนเขาเข่า,ข,า,ข,า,ข,ข,าข,ขึ้นบ้านกับพวกใครจะอยู่ได้บ่มีได้ประเดเพราะข้าเจา้าเมืออม่อถ่ายเมื่อถ่ายลายดิอาชีบหลักๆคนแถวนี้เขาเพื่นเห็นอย่งอาชีพหลัก ไไอันลักลักษงันต,นต้นตอก็ไม่เห็นหน้าเลยหน้าเนาะแต่ว่าช่วงหลังจากที่ว่าหลังจากที่ว่าเขาเจ้าเห็ดหน้าแล้วก็แม่นเมื่อไท่เลยอันอันต้นตอ,นตอ,นตอนที่สองไปไถ่แล<อ>สุหลายเนาะแม่นเมื่อไท่มันบกค่อยสีคอยสชมีเน่ะเนวเห็ดเนวหาปานไหนนะทางนี้มีเต่อันสามมากอะเห็ดชวนมั่นเลยอมันต้นสามทีอย่างเนาะแบบเขา เพื่อนแซ่บบรรซองบางบางหลังเพื่อนก็เพื่อนหลังไงหลังยังกับเส้นลายก็ไปไถ่บ้างแมนเขาเขาเจาะเลรถในร่างขีกับเส้นลายนี่มันมาจากเมืองไทยอันลกัลกเลยเออมีหลอดคีมีหล่ดคีน่ะพี่น้องหลอดคีกัล, <ด S 2> ล,ล้วนแต่แบบน,นี่มาช่วงหลงังๆนี่เขาเจาะเห็ดมันแน่เขาไหลนี<อ>่เห็ดมันต้นเลยหัวข้นก็ไหลวัดตัวเฮาเคยไปในบ่อนนะแมนคุณพี่น้องวัดชั้นว่าสี่เขาไปจากนึงวัดวัดไหน ชุมเมืองาเลยพี่น้องเขาจีบมาชุมเมืองเขาแหละพี่น้องในแตงไม่งั้นชุมเมืองวัดบริเวณเนาะอันนี้คือบ้านพี่น้องบ้านที่ว่าคิดเห็นนอกแถวเขตเชลล์อ้าวไปแหละคุณนี่เขาเขาเงินเขาแล้วบอกเงินเขาจะจีมายังพี่เขาขอเงินเขาเลยไปไหนไปทางนี้ไปทางนี้อันจะไปได้ไม่จะไปทางนี้บอไปทางนี้ก็ได้นี่มันผ่อนการค้าไปเนี่ยพอดีเราไปเบิ่งวัดเลยอยากให้พี่น้องพาเมืองวัดเลย วัดอันนี้ที่น้องเขามาแต่สมัยบุญียังกอตอนบุญบ้านบุญนั่นะช่ไบุญบ้านเนาะบุญบ้านเด้บุญบ้านยังจัดอยู่บ๊วยจัดคู่ปีทุกปีตรงนี้บุญบ้านเม่อเข้ามาผักบางนึงนี้บางโควิดเด้ผักยุดไปช่องปีปีนี้ก็มีมากขึ้นเลบุญบ้านบุญมังไฟบุญไอ้นี่มีมากขึ้นแล้วเอาได้มาบ้านสิบสิบกว่าปีที่แล้วก็ได้มาเรนบุญบ้านมาตอนช่วงแบบบุญบ้านห็นแล้ว ตอนนั้นไป่ใช่กาประสบอะไรหลายปีแล้วเคยเหรอเดี๋ยวสายหยาพี่ลองเครื่องยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะเครื่องยังไม่ได้เปลี่ยนหนาวยังไม่ได้อาพี่น้องหนาวยังไม่ได้อาจากนีวิวให้พี่น้องได้โลดได้ปล่อยคลิปลงไวปไว้ราะว่าเข้าสีลงแบบต่อเนื่องกันเลย เพราก็คักแบบอีกอีกอย่างหนึ่งเลยเดี๋ยวเงียบกลางคืนที่เป็นปรเนว่เงียบก็คืนเงียบเลยเงียบ,ยยบ,บมันอีกอย่างเขากาเขาเจากับออกไงข้างหน้าคือว่าแหละอีกมันกนะับยูนน้ำบาดาลเงียบรับ<ม>แบบโอ้คือว่าคนนี่เขาสสายแบบออกไปอยู่หน้าบนี่นเขาเขาบอกไปอยู่หน้าบัดแล้วส่วงนวัาไงบาถาว่ามีบุญมังไฟเอาบิดบุญมังไฟแล้วนี่คนนี่สิลังออกเมื่อนอนอยู่หน้าวัด แล้วแต่ฟอกเขาจ้าเฮ็ดหน้าแบบเออพวกขันข้าเพราะม่านนี้โอ้าเรืแต่พวกล้านข้าเนาะแต่ว่าฟอกไม่บอกพวกเทียนเฮ็ดให้เฮ็ดหน้ากับะมาณแบบแบบนี้เป่าแบบชื่อขันเครื่องขาดคล้องยังแหละออกมาซื้อร้านข้าเนาะแล้วก็ไปนอนนั่นอยู่หน้าอยูดาวแมนโอ้แบบพีกเป็นน่องขาดกะขำว่าบ้านแล้วก็กลับมาเฮ็ดทายเห็นน้าคือเก่ามเป็นแบบนี้ไม่บอกคือเนี่ยเขาคว้าห้อกะบุกบริข่ามาซ้่ไหมขันบอรอันนี้กับบริข่าวมาะ ปีนี้พ่อกับแม่บ่ได้อยู่ขัดบ้านนอนแต่นหน้าพ่อกับแม่นอนแต่นทนะ์หน้านะแม่ยอยู่แต่นหน้าพ่อก็ไม่ยอมกีดออกอือพ่อดอกไม่ดองเออเพือพ่อนเพื่อนบอกขับรถไถเข้ามาแม่เนเพื่อนขับเข้ามาไก่เตี๋ยวเล่นเหรอโอ้โหเงือขันันนี้กับช่องซ้ำลักมันไหมแม่นป่ะอ่ากันมันจะบวกว่าบ่ไก่เติ๋ยวได้ เคยไปอยู่เคยลนะคุณได้นาคุณไุ้นนเน้นน้นเออก็แนี้ยคือคือเน้ยเคยไปกับรป้อมด้ปีนั้นไปบ่ไปตาตาลื่องดปแน้ะไ่าอไปข้องื่องเป็อะไรไปข้องกระปอบด้ไปกับพี่เขยอืมเืองเปนบัตรนองไ่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจเดี๋ยวจแนกล่องใหับุนอันนี้เราะบ่ได้เห็นไ่ได้เห็นหล่นเนาะไม่ได้เห็นหล่น อันนี้ก็อันไซลักสัญญาณะเด้ซะตอนนั้นใกล้ๆวัดข้าเจ้าเอาออกเลยนี่นี่นี่เห็นบ่ในต้นไม้นี่มองจะมีพ่นชี้แรงๆนี่โอ๋ออันในหัวพ่นนะเออแต่ก่อนมันอยู่ในนี่นะให็นบ่นี่กรงเล็กนั่นี่ข้าเจ้าเอาใหม่นะเอ้าโอ้มองนี่น่ารักรักคือขาดพี่น้องแต่ก่อนเขาออกจะคล้องกันรืมแล้วเขาออกเครื่องเมื่อไหร่แต่ว่ามีแต่เก่าสัญญาณเอ้านี่แหละวา เอาแต่ว่าลืมว่าเอ้าเข้าออกพี่นี่บ่ปปหรือว่าพี่ใดเจ้าของก็อ๋อสังเกตบ่ได้โอ้แต่บ่บอกน,นี่ขึ้นบอกเลยขึ้นบอกเลยเอ้าลืมว่าเอ้าลักษณะเขาเฮามันไน่ะโอ้จําได้อยู่่นน่ะอาพี่น้องบ่ใจจือ,อ <c oughs> จําดียอมรับขนาดจของบ้านยังจือน,น,นี่แหละบาบานนั้นบานนยางเมืองสุมาพี่น้นนองทงพี่ละจําษเฮาพี่ วัดพุทธศักดิ์เดี๋ยวเขาจะพาเรอต่ออีกพี่น้องเดี๋ยวนี่ก็พาเบื้งบริเวณวัดก่อนอันนี้เขาเบิ้อพาเบื้งอยู่นอกเนาะนเดี๋ยวมื้อหน้าคั้นว่าอัหนหนั้นสิมารออีกเทื่อนึงก่อนเบิ่งก่อนสามความเป็นจริงเพราะว่าคั้นเฮาบ่เฝา้าวกบแห้งนะหนกหนกกินมากเลยพี่นอ้องป้า่อวเห็นอยูอ่บ่นกองอืมอนน อันนี้สีออกสู่เส้นทางใหญ่พี่น้องโอ้มีเส้นทางใหญ่เนาะแมนสีออกสู่เส้นทางใหญ่เหมือนกับเป็นแบบบ้านเดิมๆแล้วก็พโผกันไปพี่น้องผสมทางในเดชไลท์จะเป็นบ้านเดิมๆเนาะทางในล้างวัดดิฉันล้างวัดไปแมนล้างวัดไปวัดตัวนั้นหนีห่างเนาะห่างแล้ววัดตัวนี้ห่างแล้วมาแบบว่าเขาจะมาปุ๊กไม่พี่โอ้มาสร้างอยู่นี่เนาะมาสร้างไม่ยู่นีมาส้างสาอยู่นี่บบพันชีว่ากับบ้านเดียวเลยใช่ไหมทั้งสองวัดอะไรอยังมันกระจายอะไเนาะ เขาบนเดียวสิง่ายกว่าเน้องเพราะว่าคนชนร้ายก็ย้ำมาทั right ้งพี่ก็เลยว่าว uh ัดกะบพญายมานน้ำว uh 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 ัดกัย้ำมานน้ำคนใหญ่อกมาทางพี่เนาะแมนเขาจองทางยางบ่นเนาะแมนทางยางเขาเจ้าใหญ่มันเส้นตั้มเส้นทางยางในทางสะดวกสบายนะแถบตะกี้มันอยู่ปุ่นเฮือนแถบญ่ปุ่นร้ายที่เขามากนะวัดมากนี่เขาเปลี่ยนแล้วเขาย้ำมาอยู่แต่เอาแถวแถบแถบทางพี่โอแม่เลยออกมาเนาะออกมาทางยางนี่คือเรา แต่ก่อนไม่เป็นทางแดงนเลยแมนวายเตะไอ้ยสีน้ำใส่ผู้สาวสีน้ำใส่ผสาวพี่น้องสาวมันเดินยางพี่น้องว่ะสาวเดินยางเนาะเมืองยังก่อนเมืองสุขุมวสุขุมวเนาะแข่งจอมประสานวานอยู่บนนมเอาเอาอย่างเอาอย่างจอยหวานคือคนขายอยู่นะเอาอย่างเอาอย่างก็ได้มันบบมี่ี่ได้แบบโอ้ยสี่โอ้ยสีเท่าไร ใช้เชียวยัง,งเอาโซีก็ได้เอาสองเลยนะนี่พีน่น้นองชอบอะไรนึกาังว่าเออโต้งขนาดขนาดพีนนาา่น้องเซ็ตลืมเงินงไปเบาชันมีแต่ดีเซลแต่นี่มันมีสแกนด้วยมีสแกนมันมีเด้อสแกนได้ยเด็ด <c oughs> ได้เน้ออ่ะดีเซลวนันพนไม่เยอะเพิน่น ไรมาชิบมาได้บมได้มาิบมี่ดพี่น้องาเนาะเปลี่ยนแปลงมาหลายอย่างเนาะบดไดม่ารอบนึงปีสิ่ปีก็บ่ไดมาสิปีนี่แหละเาน้เปลี่ยนไปได้ย่นยไปปลไปก่อนเป็นทางแดงแดพี่น้องอเป็นทางแดงจนวมันเป็นทางยาเดิมเปลี่ยนแปลงไมได้เติบแ่ละพี่น้อง แต่ก่อนมานดมรถเขาวันนี้เขาเอารถสุดโซมาแต่ซืง่ายอยู่สาวขเด็กพี่น้องขาเล็ก้อมเนาะแย่เด็กขอบเดียวฮะรถเลขขนะ็กทางฝุ่นออกไปทางเก้าเนาะแมน,นไ,ปไปไปใส่ทางฝุ่นไปทางนี้ก็ออกไปท่านี้ก่อนเฮือนเขาลงหันก็ได้อ๋อแล้วมันสีเกลือไปนี่น่แมนไปทางนี้บอกออว่าสิเหล่อห้มันทั่วพี่น้อง <คำ S 2> แต่ว่าข้าก่อนมือหน้ามือหน้าพี่น้องมือนาพี่น้องจันทันบับ บาใจกเส้นกับยังสีผ้ามาใจกเป็นมะเลาะแถวบ้านนี้ก่อนเดี๋ยวหลาะอีกเดี๋ยวเป็นมือต่อไปเดี๋ยวเ้างเสื้าเลาะอีกมื่หนีบไว้แล้วมืดเด็กย่างกับเมื่อยเน้เนาะผมหมาเลยนั่งภาคจำเนาะบดักภาคามขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิกลับก่อนพี่น้องเลยทานกินข้าวกินน้ำน้ำน้ำนอนก่โอเคพี่น้องขอบคุณขอบใจหลายที่เขามาเบิ่งเนาะ